ซอมบี้หนึ่งในของหากินแห่งโลกภาพยนตร์คงปฏิเสธไม่ได้ว่าเราไม่เคยเบื่อกับการดูฉากการเอาชีวิตรอดจากศพเดินได้เลยจนกลายเป็นหนึ่งใน pop culture ที่นิยมกันทุกยุคทุกสมัยและมีหลายแนวหลายรสชาติให้เราได้สัมผัสไม่ว่าจะเป็น horror แอคชั่น comedy หรือแม้กระทั่งโรแมนติก Major Top Chart โดยผมจูนเนอร์ไมในคลิปนี้เลยอยากจะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปดูกันว่า สิบ ที่สุดของหนังซอมบี้จะมีเรื่องอะไรกันบ้างต้องบอกก่อนเลยนะครับว่ามีหลายเรื่องมากๆที่อยากจะจัดมาอยู่ในชาร์ตนี้แต่ด้วยผลคะแนนทั้งนักวิจารณ์หรือคนดูเองที่ให้เอาไว้เลยทำให้หนังบางเรื่องอาจจะไม่ได้เข้ามาอยู่ในชาร์ตของคลิปนี้นั่นเองครับ อันดับที่ สิบ I Am a Hero ปี สองพันสิบห้า จากหนังสือการ์ตูนชื่อดังของเคนโกะฮานาซาวะที่ตีพิมพ์ในปี สองพันเก้า ก่อนจะถูกดัดแปลงมาเป็นภาพยนตร์ในชื่อเดียวกันนั่นก็คือ I Am a Hero ว่าโดยเรื่องราวของประเทศญี่ปุ่นที่โดนไวรัส ซี คิว เอ็น แพร่ระบาดจนทำให้คนทั้งประเทศกลายเป็นซอมบี้ในขณะที่ฮิเดโอะซูซูกิผู้ช่วยนักเขียนการ์ตูนตกอับชีวิตคู่ก็เริ่มย่ำแย่แต่ดันมีปืนลูกซองในมือและหัวใจที่ไม่ธรรมดาเขาเลยต้องหาทางช่วยประเทศของเขาให้พ้นจากหายนะในครั้งนี้เพื่อพิสูจน์ว่าชายเนิร์ดๆคนหนึ่งอย่างเขาก็เป็นยอดฮีโร่ได้เช่นกันภาพยนตร์เรื่องนี้ได้คะแนนไปถึง หกจุดแปด เต็ม สิบ ครับคะแนนของนักวิจารณ์สูงถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ และคะแนนจากผู้ชม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นหนังซอมบี้สัญชาติญี่ปุ่นที่เข้ามาติดใน top chart ในอันดับที่ สิบ นี้นั่นเองครับ อันดับที่ เก้า World War Z ปี สองพันสิบสาม นับว่าเป็นเรื่องแรกๆล่ะครับที่ถ่ายทอดให้เราได้เห็นความเยอะของซอมบี้ที่วิ่งกันอย่างบ้าคลั่งเป็นซอมบี้สี่คูณร้อยจนทำให้เราตื่นตาตื่นใจไปกับหนังเรื่องนี้ในส่วนของ story ก็เป็นเรื่องราวของเจอรี่เรนที่รับบทโดยแบรดพิตต์อดีตเจ้าหน้าที่สืบสวนประจำองค์การสหประชาชาติที่ถูกสถานการณ์บีบบังคับให้เขาต้องกลับหวนคืนสู่หน้าที่ในการสืบสวนค้นหาต้นตอของโรคระบาดเพื่อนำไปสู่วิธีการยับยั้งโรคระบาดในครั้งนี้ภาพยนตร์เรื่องนี้ได้คะแนนไปถึง เจ็ด เต็ม สิบ พร้อมคะแนนนักวิจารณ์ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วทางฝั่งของคนดูที่สูงถึง เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับ อันดับที่ แปด I Am Legend ปี สองพันเจ็ด เป็นอีกหนึ่งเรื่องของหนังซอมบี้ครับที่มีความแปลกและแหวกแนวไม่เหมือนใครเพราะถูกสร้างและอ้างอิงมาจากนวนิยายในชื่อเดียวกันของริชาร์ดแมทเธอร์สันในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ ว่าโดยเรื่องราว post-apocalypse หลังการแพร่ระบาดของไวรัสร้ายที่ก่อกำเนิดด้วยน้ำมือของมนุษย์และสร้างหายนะล้างเผ่าพันธุ์มนุษย์โรเบิร์ตเนวิลที่รับบทโดยวิลสมิธนักวิทยาศาสตร์ผู้ปราดเปรื่องและมีภูมิคุ้มกันต้านไวรัสนี้เขากลายเป็นคนสุดท้ายที่รอดชีวิตอยู่ในเมืองนิวยอร์กกับหมาคู่ใจของเขาและอาจจะเป็นคนสุดท้ายบนโลกใบนี้ส่วนซอมบี้ในหนังเรื่องนี้ก็มีความแปลกและไม่เหมือนใคร มันมีชื่อว่า Dark Seeker ซอมบี้ที่ไม่ถูกจริตกับรังสีอุลตราไวโอเลตไม่ว่าจะเป็นแสงแดดหรือแสงไฟ ล้วนแต่ทำให้มันตายได้ในทันที ดูแล้วออกไปทางแนวแวมไพร์ซะมากกว่านะครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้ได้คะแนนสูงถึง เจ็ดจุดสอง เต็ม สิบ ส่วนคะแนนของนักวิจารณ์ก็ได้ถึง หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ และในฝั่งของคนดูอีก หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เช่นกันครับ
Unfeeling, incapable of remorse.
อันดับที่ เจ็ด Warm Bodies ปี สองพันสิบสาม เป็นภาพยนตร์ที่ฉีกกฎเกณฑ์ของความเป็นหนังซอมบี้ เพราะความโรแมนติกของหนัง ด้วยการวางบทให้ซอมบี้อย่างอา ที่รับบทโดยนิโคลัสฮอลตกหลุมรักมนุษย์สาวที่ชื่อว่าจูลี่ ที่รับบทโดยเทริซาพาเมอร์ ภาพยนตร์เรื่องนี้ได้นำเสนอเรื่องราวผ่านตัวละครซอมบี้อย่างอาครับ ในโลกที่แทบจะไม่หลงเหลือมนุษย์อยู่เลย แต่ด้วยการปรากฏตัวของหญิงสาวคนนี้ทำให้ศพเดินได้อย่างอา หัวใจเต้นขึ้นมาทั้งๆที่มันไม่ควรจะเป็นไปได้ นี่จึงเป็นเหตุผลที่ทำให้ซอมบี้หน้าหล่อคนนี้อยากจะกลับมามีชีวิตอีกครั้ง ภาพยนตร์เรื่องนี้ครับได้คะแนนสูงถึง หกจุดเก้า เต็ม สิบ แม้จะเป็นคะแนนที่ไม่ค่อยสูงนัก แต่คะแนนของนักวิจารณ์ก็ได้สูงถึง แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ และทางฝั่งของคนดูก็สูงถึง เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับ ทำให้ภาพยนตร์เรื่องนี้เข้ามาติดอยู่ใน top chart ในอันดับที่ เจ็ด นั่นเองครับ
Be dead. It's too much.
อันดับที่ หก Rec ปี สองพันเจ็ด เป็นเรื่องราวของนักข่าวสาว และตากล้องคู่ใจของเธอ ที่ไปตามติดชีวิตของเรานักดับเพลิง ที่กำลังออกปฏิบัติภารกิจที่ตึกตึกหนึ่ง ที่ถูกปิดกั้นเอาไว้ และไม่บอกว่ามีสาเหตุมาจากอะไร จากนั้นจึงเกิดเรื่องราวอันน่าสะพรึงกลัว สยอง และขนหัวลุก เมื่อมีการติดเชื้อเกิดขึ้น ทำให้ผู้คนที่อยู่ในนั้นต้องเอาชีวิตรอดออกมาให้ได้ ภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นหนังจากประเทศสเปนครับ และเป็นหนังแนว found footage ที่ถ่ายทอดเรื่องราวผ่านกล้องนักข่าว ให้ดู real และเสมือนจริง ทำให้ Rec ได้คะแนนสูงถึง เจ็ดจุดสี่ เต็ม สิบ และได้เสียงวิจารณ์จากนักวิจารณ์ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และคนดูอีก แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ จากความสำเร็จของหนังเรื่องนี้ ทำให้ Rec นั้นมีภาคต่อออกมาถึง สี่ ภาคด้วยกัน และถูกอเมริกาซื้อไปสร้างในฉบับฮอลลีวูด ในชื่อ Quarantine ที่เล่าเรื่องราวเหมือนกันทุกอย่างกับ Rec ภาคแรกนั่นเองครับ อันดับที่ ห้า twenty-eight Days Later ปี สองพันสอง หนังได้เล่าถึงจิม หนุ่มส่งเอกสารที่ตื่นมาจากอาการโคม่าในโรงพยาบาลที่ไร้ผู้คน พอเขาเดินออกมาเขาก็พบว่าเมืองลอนดอนที่เคยมีผู้คนมากมาย กลับเงียบสงัด ไร้ผู้คนหรือสิ่งมีชีวิต เขาได้พบกับฝูงชน ท่ามกลางกองศพที่ตื่นขึ้นมาไล่ล่าเขา จนเขาได้รู้ว่าณที่แห่งนี้ได้เกิดเชื้อระบาดขึ้น จากลิงซิมแปนซีที่ติดเชื้อโรคร้ายมันได้ปล่อยเชื้อออกมา ฆ่าชีวิตมนุษย์ในเมืองได้ในพริบตา ทางเดียวที่จะรอดคือต้องเดินทางไปหากองกำลังอีกเมือง ที่เขา จะต้องฝ่าดงซอมบี้ไปให้ได้ครับ หนังเรื่องนี้คือจุดเริ่มต้นของซอมบี้ผีสี่คูณร้อยจากที่เคยถูกนำเสนอในแบบที่เชื่องช้ามาโดยตลอด และได้คะแนนสูงถึง เจ็ดจุดหก เต็ม สิบ พร้อมกับคะแนนจากนักวิจารณ์ที่สูงถึง แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และคะแนนผู้ชมอีก แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ จากความสำเร็จของหนังเรื่องนี้ก็ทำให้มีภาคต่อที่มีชื่อว่า twenty-eight Weeks Later ในปี สองพันเจ็ด ซึ่งก็ทำคะแนนดีไม่น้อยกว่าภาคแรกเลยล่ะครับ อันดับที่ สี่ Zombieland ปี สองพันเก้า เป็นเรื่องราวของกลุ่มผู้รอดชีวิตหลังเหตุการณ์ซอมบี้ของโลกครับ ซึ่งสาเหตุของการเป็นซอมบี้ของหนังเรื่องนี้มาจากเชื้อวัวบ้า พวกเขาต้องออกเดินทางไปหาเมืองที่มีความปลอดภัย ไร้การโจมตีจากฝูงซอมบี้ เป็นอีกหนึ่งแนวหนังซอมบี้ comedy และแอคชั่นมันๆ พร้อมไฮไลท์สำคัญที่หนังเรื่องอื่นไม่เคยทำมันเลย นั่นก็คือการตั้งกฎเกณฑ์ต่างๆ เพื่อเอาชีวิตรอดจากฝูงซอมบี้ ภาพยนตร์เรื่องนี้ได้เจสซี่ไอเซนเบิร์ก เอมมาสโตน อาบิเกลเบสลิน และวูดดี้แฮร์ริสัน มารับบทเป็นกลุ่มคนที่ต้องเอาชีวิตรอดจากซอมบี้ โดยภาพยนตร์เรื่องนี้ได้คะแนนไปถึง เจ็ดจุดหก เต็ม สิบ และได้คำชมจากนักวิจารณ์สูงถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมกับคนดูที่ไม่น้อยไปกว่ากัน แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ และเคยเป็นหนังซอมบี้ที่ทำเงินสูงสุดตลอดกาลมาแล้ว หลังจากโค่นแชมป์เก่าอย่าง Dawn of the Dead ปี สองพันสี่ ก่อนที่จะถูก Resident Evil ชิงตำแหน่งไป และ World War Z เข้ามาชิงตำแหน่งไปอีกรอบนั่นเองครับ และในปีที่ผ่านมาก็มีภาคต่อของภาพยนตร์เรื่องนี้ ในชื่อเรื่องของ Zombieland Double Tap ที่ได้คะแนนและคำวิจารณ์ไปไม่น้อยกว่าภาคที่แล้วเช่นกันครับ อันดับที่ สาม Train to Busan ปี สองพันสิบหก หนึ่งในหนังซอมบี้น้ำดี ที่เปิดทางให้กับหนังซอมบี้เรื่องอื่นๆจากเกาหลี ขึ้นมาเฉิดฉายในโลกของภาพยนตร์ ภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ เป็นเรื่องราวของซอกวู ที่รับบทโดยกงยู ผู้จัดการกองทุนที่ใช้เวลาหมดไปกับหน้าที่การงาน เมื่อเขาต้องพาลูกสาวไปหาแม่ ที่กลายเป็นอดีตภรรยาของเขาที่ปูซาน โดยเดินทางด้วยรถไฟ แต่ก็เกิดความโกลาหลวุ่นวายขึ้นมา อย่างกระทันหัน เมื่อจู่ๆไวรัสปริศนาได้แพร่ระบาดไปทั่วเมืองและเปลี่ยนผู้ติดเชื้อจำนวนมาก ให้กลายเป็นฝูงซอมบี้เข้าจู่โจม ฆ่าชีวิตผู้คน ให้กลายเป็นพวกมัน รวมไปถึงผู้โดยสารในขบวนรถไฟ ที่ซอกวูและลูกสาว เดินทางอยู่นั่นเอง เป็นภาพยนตร์ที่ inspire ทุกอย่างของหนังซอมบี้ที่ควรจะมี ไม่ว่าจะเป็นความน่ากลัว เอาชีวิตรอด เห็นแก่ตัว เสียสละ หรือแม้กระทั่งซอมบี้สี่คูณร้อย อยู่ใน top three คะแนนก็ต้องดีอยู่แล้วครับ โดยภาพยนตร์เรื่องนี้ได้คะแนนสูงถึง เจ็ดจุดห้า เต็ม สิบ และเป็นที่ฮือฮาของนักวิจารณ์มาก เพราะได้คะแนนจากนักวิจารณ์สูงถึง เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนคนดูก็ได้คะแนนสูงถึง แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ และเร็วๆนี้ก็จะมีภาคต่อที่บอกเล่าเรื่องราว สี่ ปีหลังจากเหตุการณ์ของภาพยนตร์เรื่องนี้ ในชื่อเรื่องใหม่ที่มีชื่อว่า Peninsula นั่นเองครับ อันดับที่สอง Shaun of the Dead รุ่งอรุณแห่งความวายป่วง ปี สองพันสี่ เป็นเรื่องราวของชอนครับ ที่รับบทโดยไซมอนเพก เซลแมนหนุ่มผู้ไม่เอาไหนในชีวิต แถมยังถูกแฟนสาวบอกเลิก เพราะเบื่อชีวิตที่เขาวนเวียนอยู่ไม่กี่อย่าง ทำให้เขาตัดสินใจที่จะเปลี่ยนชีวิตตัวเอง และไปง้อแฟนสาวของเขา แต่ความซวยมันก็ยังไม่หมดแค่นั้น เพราะดันเกิดไวรัสระบาด คนติดเชื้อกลายเป็นซอมบี้ทั่วบ้านทั่วเมืองทำให้ชอนและเพื่อนสนิทของเขาต้องออกเดินทางไปช่วยเหลือแม่ พร้อมกับการเอาชนะใจแฟนสาวท่ามกลางวิกฤตซอมบี้นี้ไปให้ได้นั่นเองครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้ไม่ใช่หนังซอมบี้แนวจริงจัง ที่ต้องหนีเอาชีวิตรอดอะไรขนาดนั้นหรอกนะครับ เพราะมันเป็นหนังซอมบี้ที่ถูกเรียกว่า rom-com หรือโรแมนติก ซอมบี้ และคอมเมดี้ เป็นภาพยนตร์ที่ดูสนุกมีมุกตลกมากมายครับ จนทำให้ภาพยนตร์เรื่องนี้ได้คะแนนไปสูงถึง เจ็ดจุดเก้า เต็ม สิบ และคะแนนของนักวิจารณ์ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ทางฝั่งของคนดูก็ให้ความสนใจไม่ใช่น้อย ได้คะแนนไปสูงถึง เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับ เป็นภาพยนตร์อีกหนึ่งเรื่องที่ต้องหามาดูให้ได้สักครั้งเลยล่ะครับ อันดับที่หนึ่ง Dawn of the Dead ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ถ้า Night of the Living Dead คือจุดเริ่มต้นของตำนานซอมบี้ จากฝีมือของจอร์จโรเมโร Dawn of the Dead ก็คงจะเป็นตำนานหนังซอมบี้ขนาดแท้ และถูกยกให้เป็นหนังซอมบี้ชั้นครูที่ดีที่สุดในอันดับต้นๆ เรื่องราวใน Dawn of the Dead ปี หนึ่งเก้าแปดเจ็ด จะพูดถึงคู่รักคู่หนึ่ง ที่เจอนายตำรวจสองนาย แล้วขึ้นเฮลิคอปเตอร์หนีมายังห้างสรรพสินค้า เพื่อหลบหนีฝูงซอมบี้ แต่ด้วยสิ่งล่อตาล่อใจทำให้พวกเขาคิดว่าป้อมปราการยักษ์แห่งนี้ ควรจะเป็นของพวกเขาเท่านั้น หากใครบางคนมาเห็นเข้า อาจจะถูกแย่งชิงที่ตรงนี้ไปได้ มันคือหนังเสียดสีสังคมในยุค เจ็ดสิบ ไม่ว่าจะเป็นการบริโภคนิยม ความหรูหรา ความฉูดฉาด และความโลภของมนุษย์ ที่ผู้กำกับหนังอย่างจอร์จโรเมโรจะใส่เข้าไปในหนังของเขาเสมอ ภาพยนตร์เรื่องนี้สามารถทำคะแนนได้สูงถึง เจ็ดจุดเก้า เต็ม สิบ ครับ ในส่วนของนักวิจารณ์ ก็ยกให้เป็นหนังซอมบี้ชั้นครูน้ำดี ให้คะแนนสูงถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนคนดูก็รู้สึกไม่ต่างกัน โดยให้คะแนนสูงถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ สิบ ที่สุดหนังซอมบี้ที่มีหลายรสหลายชาติให้เราได้ชมกันต้องบอกเลยว่าทั้ง สิบ เรื่องนี้เพื่อนๆต้องหามาดูให้ได้สักครั้งเลยล่ะครับและในสัปดาห์นี้เองก็ยังมีหนังซอมบี้จากแดนกิมจิที่จะเข้าฉายในโรงภาพยนตร์เป็นภาคต่อของ Train to Busan ที่จะเล่าเรื่องราวบทใหม่ในจักรวาลเดียวกันบอกเลยว่าไม่ควรพลาดอย่างแรงครับและก่อนจะจากกันไปคอมเมนต์บอกกันไว้หน่อยนะครับว่าหนังซอมบี้เรื่องไหนที่เป็นที่สุดของคุณแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน Major Group เพื่อที่คุณจะไม่พลาดคอนเทนต์สุดหลากหลายสำหรับ Major Top Chart โดยผมจูเนอร์ใหม่ในคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ